ดูแต่กับเดือดหลักๆเลยครับนี่
ว้าวในแดกกุ้งนะคะกุ้ง ดอกก็หวานๆเลยค่ะจากตอนเลยค่ะ
สดมาความได้แรงคอนัดอันนี้ลงคอเลย
ตำพริกไทยน้อยๆนะร่อยเลยค่ะทุกคน สวัสดีค่ะพบกับสาวใต้น้ำมวย วันนี้นะคะก็ทำแกงเลียงลาง ลำไส้ค่ะวันนี้ก็มาทำแกงเลียงผักตำลึงผักรวมนะคะเดี๋ยวเราก็มาใส่หัวหอมกระเทียมลงไปจ้า กินเนื้อหมูหมากนะคะทุกคนก็ล้างด้วยผักค่ะ ใส่กะปิลงไปจ้า ตามโดยกุ้งสดๆลงไปจ้า
ตอนนี้หอมกะปิขึ้นมูกมาเลยครับ
เดี๋ยวเราให้เนื้อกุ้งสุกค่ะ
กลิ่นกะปิแรงดีครับ
<laughs> ตามด้วยมะละกอหวานๆค่ะใส่ลงหม้อเลยค่ะ ตามด้วยขี้ปลาค่ะ
ขี้ปลาหรือฟักเขียวครับทุกคน
ใส่ลงไปเลยค่ะวันนี้เป็นเมนูที่ล้างท้องค่ะทุกคนเมนูผักค่ะเอาติดเปลือกมากัน ตามด้วยผักตำลึงค่ะ ผักริมรั้ว ใส่ลงไปเลยค่ะ
วันนี้เมนูผักกับเมนูผักคือห้าข้างบ้านครับ
ห้าข้างบ้านค่ะ
เมนูหาข้างบ้าน
โลโก้ค่ะที่ต้นค่ะ
ขี้ปลาบานเพื่อนครับ
ที่ปลาบานเปือน
อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ รอให้ผักสุกกับผมทุกคน
เดี๋ยวปิดฝารอให้เดือดค่ะเดี๋ยวเรามาปรุงกันจ้า มาปรุงกันเลยค่ะ
เดือดคลักๆเลยครับคลอกแคลกคลอกแคลกเลยครับปรุงเลยครับ
ตามด้วยเกลือค่ะ
ปรุงแบบหายๆสไตล์ครัวบ้านเพ็ญครับ
ครัวบ้านเพ็ญ
ปรุงหายๆกินหายๆครับ
มาเลยค่ะตามด้วยแม็กกี้ค่ะ
ตามด้วยแม็กกี้ครับผม
ตามด้วยน้ำปลาจ้า
ตามด้วยน้ำปลาหอมๆยั่วๆจ้า
ได้กลิ่นหอมแล้วค่ะ
หอมขึ้นมาเตะจมูกเลยครับทุกคน
ตามด้วยผงชูนิดนึงค่ะ ใส่ลงไปเลยค่ะผงเสร็จ
ผงชูลงไปครับน้องชูครับ ดูแต่กับเดือดหลักๆเลยครับนี่
ว้าวในแดกกุ้งนะคะกุ้ง ดอกก็หวานๆเลยค่ะจากตอนเลยค่ะ
สดมาความได้แรงคอนัดอันนี้ลงคอเลย
ตำพริกไทยน้อยๆนะร่อยเลยค่ะทุกคน
กลืนน้ำลายเลยครับทุกคน น่ากินมากๆ ครับทุกคน เป็นเมนูอะไรบอกเขา
แกงเลียงผักรวมค่ะ
แกงเลียงผักรวมใส่กุ้งทะเลครับทุกคน
นี่ค่ะ ดู
น่ากินมากๆ ครับทุกคน เอ้า พุ่งมาข้างนอกเลยครับ เราสองคนก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ เดี๋ยวไปกินข้าวก่อนครับ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย